สิงโตทะเลมันกำลังจะระเบิดแล้วคนดู แต่ว่าการแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีเว้ยคนดูก็คือเราถืออาวุธเนี่ยจะไม่มีใครเห็นเว้ยหรือไอเทมแอดมินนั่นแหละนะ เอาไว้ไปแกล้งคนแบบเนียนๆไงเอาล่ะก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะถ้าคุณไม่กดไลค์อ่ะผมจะเอาเขี้ยวแหลมๆสองอันเนี่ยแทงตัว
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮะ
ฮัลโหลได้ยินปะ
อะไรวะ
โอ้เป็น สิงโตทะเล
ทำไมคุณเป็น
เป็นอะไร
อันนี้คุณตัวอะไรเนี่ยทำไม
เป็นอะไร
คุณอ้วนยัง
ไม่โมโหขยายตัวใส่เลย
ไม่ทำอะไรผมโอ้ย ผมไม่ชอบ
<laughs> ทับเลยกินมันไส้
มาอ้วน
โอ้
นะต้องอ้วน
<laughs> เต้า
จะระเบิดไหมเนี่ย
ยี่อะไรอ่ะ
ฮะ
ยี่อะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
ไม่รู้อะดิ
คุณทำเราใช่ไหม
ไม่ได้ทำอย่ามาบูลลี่เรา
แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นตอนที่คุณเข้ามาใกล้เราที่สุด
หรอ
เนี่ยมาใกล้อ่ะใกล้
เออแดกแม่งเลยทำลายหลักฐาน
<laughs> แดกแม่งเลยทำลายหลักฐาน
ก็มันคือสิงโตทะเลโอ้โห คุณ
คุมล่างเลยไม่ให้
อันนี้
เขาชื่ออะไรนะจำไม่ได้
เออรูปร่างเราอาจจะดูแปลกๆหน่อยอะ แต่จริงๆแล้วเราก็เป็นคนดี
ชื่ออะไรนะ
เอา
ทำไมเสียงเขา
เอาให้ตัวเล็กกว่านี้ได้ไหมอ่ะเรากลัวคุณตัวแตกอ่ะ
ลืมทำไมไม่เคยบอก
<laughs> เอ้ยผมขับรถอยู่ผมมีล้อ
เนี่ย เขาพ่นควันได้ด้วยเมื่อกี้ต้องเป็นเขาแน่ๆที่เป็นคนทำ
ดิฟเลยดิฟเลย
แง้นมาก
<laughs> สิงโตทะเล
วิ่งไวกว่ากูไว้
แล้ว โอ้ย
ส่งไปแล้ว ส่งดิสไปให้แล้ว
อะไรวะ นอนนอน
100 โลอ่ะ ชื่อมาเต้นสิ
ดิบเลยดิบเลย ควันดำวอลเลตควันดำมาตีเราทำไม โอ้ยเสียงดังโอ้มาละ
กูแต่งตัวเป็นวันมิวแม่งเลย
วายก็ไม่ได้วาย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 ขยายตัวก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามีอาวุธ <laughs> เราต้องปิดอาวุธด้วยร่างกายตัวเอง ด้วยการขยายตัวให้มันใหญ่ <laughs> เอาล่ะได้เวลาไปทักทายผู้คนละ
ไม่เป็นไรหรอกเล่นได้เหมือนกัน
อืม
ที่รู้จักว่าตามแมวน้
เออ
ขนมปังที่ไหน
พี่
ขนมปังเลยนะ
พี่ไปเนี่ยพี่ชายพี่ชาย เออเดี๋ยวหนูไปหาอีกสักคนหนึ่งแหละถ้าหนูจะเล่นแล้วเดี๋ยวหนูไปตามพี่นะ
ทำไมดาบขยับได้วะ
ดาบหลุด
ำดาบ
ดาบเอาดาบหาย
ไปแล้วโอ้ยเคนน้อยโอ้ยอย่าเข้ามาแย่แล้วคนดูผมจะขึ้น
กระบองเหล็กเข็มขัดดีเค
โอ้ย
โกโจ
กินโจ ตัวไล่อะตัวไล่ ตัวไล่เลย
แล้วมีใครสนใจสอง
ไล่นี่ตัวไล่ตัวไล่
ตัวไร
เฮ้ยออกหน่อยมันขัดขวางความสุขว่ะ
เอามึงบังเลยนี่ขวางความสุข ทำลาย
เหมือนไก่ย่าง5 ดาวเลยถ้ามองหลัง
อะไรนะอะไรนะ เมื่อกี้แกว่ายังไงนะ
ตูดเป็ดไอ้เหี้ยตูดเป็ดตูดเป็ด
แกว่ายังไงนะ บังไม่ให้เข้า
เดี๋ยวนะขอดูชื่อหน่อยนะ
เขาบอกผมเป็นไก่ย่างอะทั้งที่ผมเป็นวอลลัสแท้ๆ
ผมใครหลุดอ่ะ
อุ้ยเหี้ยผมกูหลุด
คุณแมวน้ำครับคุณแมวน้ำครับ ดาบผมอยู่ไหน
ไม่รู้ครับไม่บอกแมวน้ำดิบแมวน้ำดิบ แมวน้ำดิบ แมวน้ำดิบ วอลลัสนี่มันเป็นอะไรนะสิงโตปะ สิงโตทะเล
เฮ้ยแมวน้ำ ดาบผมไม่ได้นะพี่
ไม่รู้
เอาขยับไม่ได้
<laughs> จงมาเป็นวอลลัสกับไอ้ซะเถอะ วอลลัสของเรามันน่ารักนะ
คุณไก่ย่างเมื่อกี้อยู่ไหนคุณไก่ย่างเมื่อกี้อยู่ไหนอะคุณไก่ย่าง
ไอ้ตัวไก่
คนไหน
นี่คนนี้คนนี้
ยะ
คนไหนไก่ย่างเมื่อกี้ขอเสียงหน่อยครับไอ้ขอการกระโดดหนึ่งทีหน่อย สี
น้ำอ่ะ เฮ้ยต้องมองหน้าเฮ้ย มองหน้าไหมวะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
ไปแค่สัตว์ชั้นต่ำอ่ะ
โอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรขึ้น นี่อะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
นี่มา
เอ้า เอ้า ผมได้ใครมา
แพร่กระจายมันแพร่กระจาย
ไม่รู้ไม่บอก เป็นวอลลัสให้หมด เป็นวอลลัสให้หมด
เจนไปตัวนี้
ทำไมรายการเป็นอย่างนี้
เอ้าทำไมเป็นกันหมดเลยเอ้า
เพื่อน
วอลลัสเต็มแมปเลย
ติดเชื้อแล้ว
อย่าเพิ่งยัดพวกอย่าเพิ่งยัดพวกไอ้คอมยัดอย่าเพิ่งมาเนี่ยกูกระตุกคอมจะหลุดเดี๋ยวหลุด
คอมกระตุก
กระตุกใจเย็นๆขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อยขอช่วยให้หมดเลยขอช่วยให้หมดเลย
ไม่ขอชุดหน่อยขอชุดหน่อย
เฮ้ยกูให้ถอด มันกระตุกขอร้องขอร้อง
ทำไมผม
กระตุกอะไรกระตุกอะไร แม่น้ำแม่น้ำ
อะไร
เราขนมปัง
ขนมปัง
ไอ้เจ้าของชุดนี่เหรอ
มีฟันขนมปังมีฟันนี่
มันกระตุกมันกระตุก
ไหนว่ากูหาเพื่อนกูไม่เจอ
ช่วยละช่วยละ
มึงเหรอ ใครวะ มึงเหรอ ไอ้แบ๊กปะ
ถอดชุดให้
ชุดอะไรวะเนี่ย
มุดมุดมุด ฮึบ มุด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  ขยายหน่อยเออเป็นบังตัวตนไอ้ทำดีมาก ฮึบ
พี่ใช้พวกพี่แบบ เล่นเกมอ่ะ
ใช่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 
หมุนเลยหมุนหมุนหมุน ได้เวลาละแพร่เชื้อไวรัส เฮ้ยแมวมีแมวด้วย แมวอ้าปากด้วยหน้าตาโคตรน่าเกลียดเลย
หมายถึงตัวสีดำ
มียศดาวเหรอ มียศดาวเหรอมียศดาวเหรอกูชอบจริงเลยยศดาวเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เอาแล้วมันเอาแล้วล่ะ
มีคนเดียวกับอีกคนนึงที่ทำนี้ได้
มันเอาแล้วล่ะมันเอาแล้วล่ะ
pariwat
แอบเลยอยู่ในนี้แอบแอบไม่รู้ไม่รู้
เริ่มขึ้นต้นขึ้น
พูดมาก มาแล้ว ยิงนี่ ฮึบ เฮ้ยไม่เห็นตัวไปแล้วไปแล้วเอ้ยโลกโลก โลก โลกเอ๋อโลกเอ๋อไปแล้ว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 ล้อมเลยล้อมเลยตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะนี่ โอ้ยหัวปูดเลย อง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  อง
กลับเป็นตัวเดิมดิ
เฮ้ยผมกลับเป็นตัวเดิมหน่อยพี่
ไม่
ผมด้วยผมด้วย ผมเข้าแบบมาผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยมองหน้ามองหน้าขึ้นมาหาแล้ว เฮ้ยตกใจอะไร
ฮัลโหลอายุไกลเลดี้บอย
พูดมากเลดี้บอย reset เลย
เฮ้ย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  เฮ้ย
แม่งมาแล้ว
เอ้าอ๋อแม่กู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ปีนเกิน
โอ้ไม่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 โอ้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  fuck
ฮัลโหลยูไกลีดีบอย
เอ๋
พี่pariwat Roblox
เอ้ยอย่าเรียกชื่อเราสิใจคอไม่ดี
บอย
ดิฟเลยดิฟเลยดิฟเลย ดิฟควันดำวอลลัสควันดำ วอลลัสควันดำ